ครับ คันนี้เป็นออสตินมินิกระบะนะครับ นี่นะครับ ตัว rare item หายากนะครับคันนี้ ล้อเป็นขอบ สิบ นิ้วนะครับ ยางดันลอปนะครับ ผมทำมาให้ใหม่แล้วครับ เก็บงานสีให้หมดให้หมดแล้วนะฮะนี่นะ แล้วก็ใส่ยางใหม่ขอบ สิบ นิ้วนะครับ ยางเป็นหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์เจ็ดสิบ หนึ่งหกห้าเจ็ดสิบขอบสิบนะฮะ เครื่องยนต์เป็นไดฮัตสุหกหกศูนย์เทอร์โบ เกียร์ออโต้นะครับ รถคันเล็กๆ น่ารักนะครับ ขับดีวิ่งเร็วได้นะครับ เครื่องแรงครับ แอร์เย็นนะฮะ ทุกอย่าง ทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ นี่นะฮะภาษีหกแปดนะครับ เบาะเป็นคอปบ้านะครับ นะฮะ เกียร์ automatic ภายในก็สวยอยู่นะครับคันนี้ เนี่ยฮะเกียร์ออโต้นะครับ ก็ พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะฮะ คันนี้ผมเสียภาษีสรรพสามิต เรียบร้อยแล้วนะครับ โอนเสียแบบจับปรับก็คือปลอดภัยแน่ๆนะฮะเสียเยอะหน่อยแต่ คุ้มค่านะครับ นี่นะฮะ เป็นมินิกระบะปิกอัพนะครับ ภาษีหกแปดเลยนะครับ ชุดโอนอะไรครบนะฮะขายพร้อมเลขทะเบียนสวยๆหกแปดหกแปดเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ผมดูให้ดูเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู เครื่องยนต์เป็นของไดฮัตสุ หกหกศูนย์ซีซีนะครับ นี่นะฮะแอร์เย็นนะครับนี่นะฮะมีแอร์ เย็นรถขับดีนะครับ ผมขับเล่นอยู่นะฮะคันนี้ว่าจะไม่ขายแต่ ลองลงขายดูนะครับ ก็จะเก็บไว้ใช้ยันแก่เลยคันนี้นะฮะ ลองขายดูก่อนเครื่องเป็นไดฮัตสุหกหกศูนย์เทอร์โบนะครับ นี่นะฮะ รถโอนได้ทั่วประเทศนะครับ ออสตินมินิ เครื่องยนต์ไดฮัตสุหกหกศูนย์เทอร์โบ เสียภาษีสรรพสามิต เพิ่งเสียนะฮะเพิ่งเสียเมื่อเดือน สองเดือนที่ผ่านมานี้เองนะฮะ เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะฮะเสีย เสียเมื่อปี เก้าสิบ ทีแล้วเราไม่เคลียร์ มาเสียใหม่อีกรอบก็ ถือว่าเข้าหลวงนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ นี่ครับ ออสตินมินิ ออสตินมินิเครื่องยนต์ไดฮัตสุหกหกศูนย์เทอร์โบ ขายพร้อมทะเบียนสวย พร้อมโอนทั่วประเทศครับ